สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเกม FIFA Online สี่ และวันนี้ก็ยังอยู่ในการรีวิวนักเตะเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว Van Dijk ปี MC จริงๆผมก็ยังคิดอยู่นะว่าจะรีวิว Van Dijk ดีไหม เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นกองหลังเนี่ยมันก็เลยรีวิวยากนิดนึง มันจะดูได้แค่จังหวะการวิ่งจังหวะการเบียดการกระแทกการหม่งแค่นั้นเอง เป็นจังหวะเกมรับของ Van Dijk เพียวๆ ก็ว่ายังไงเดีย มันก็ยังเป็น Van Dijk ที่เก่งเหมือนเดิมนะ เก่งเหมือนกับปี ยี่สิบ ที วาย เลย แค่พลังในด้านเกมรับของ Van Dijk ปี MC เนี่ยจะมากกว่า ที วาย ในค่าการหม่งบอลเนี่ยผมจำได้เลยว่ามันมากกว่า ที วาย แน่นอน Van Dijk ปีนี้ก็ยังมีค่าพวกความแข็งแกร่งสูงอยู่เหมือนเดิม ทำให้เป็นกองหลังที่ไว้ใจได้แน่นอน ถ้า เอฟ พี พอผมว่าก็ควรมีไว้ติดทีมก็ดีจะเพิ่มความแน่นให้กับเกมรับของเราได้มาก อ่ะ ทีนี้ก็ลองมาเปรียบเทียบระหว่าง Van Dijk ปี MC บวกห้าและปี ยี่สิบ ที วาย บวกห้ากัน ก็จะเห็นตรงนี้เลยนะว่าปี ยี่สิบ ที วาย จะมีความเร็วที่ดีกว่า แล้วก็จบสกอร์ดีกว่านิดนึง พลังการยิงยิงแรงกว่า แต่การยืนตำแหน่งเนี่ย ปี MC ดีกว่านะ สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ด เลย อ่านเกมเท่ากัน ส่งไกลพอๆกัน สมดุล ปี MC ดีกว่า อีกนิดนึง ประกบตัวการหม่งบอลเนี่ย ก็ค่อนข้างเทไปทาง ปี MC นะ ความแข็งแกร่งเท่ากัน กระโดด ปี MC ก็ดีกว่าอีกหนึ่งหน่วย ก็รวมๆก็คือ ปี MC มีค่าด้านเกมรับดีกว่าปี ยี่สิบ ที วาย อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ ก็จัดเป็นอีกหนึ่งปีที่น่าเล่นเหมือนกัน เพราะว่ามันสามารถ full team ปี MC ได้อีกใช่ไหมส่วนด้าน skill ของ Van Dijk ปี MC ก็ยังเหมือนกับปี ยี่สิบ ที วาย อยู่นะเอาละครับ ต่อไปก็มาดูจังหวะเกมของ Van Dijk ปี MC กันดีกว่า ลูกนี้ก็เล่นเกมรับพลาดนะ บอลจังหวะสองก็ดันย้อยไปทางโกลิตฝั่งเขาซะงั้น ผมว่าถ้าทีมเรามี Van Dijk ปี MC ก็เป็นอะไรที่ดีพอสมควรเลยนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราเข้าพลาดแต่ว่ามันก็ยังมี speed เร็วพอที่จะวิ่งตามมาเอาบอลได้ Van Dijk ปีนี้ก็ยืนตำแหน่งได้ดีนะ ไม่ค่อยหลุดตำแหน่งเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาตัวไปวิ่งเพจจนหลุดตำแหน่งซะเองนะ ก็ถือว่าเป็นปีที่น่าเล่นพอสมควร ส่วนจังหวะการดักบอลถือว่าทำได้ดีเหมือนเดิมนะ ตรงจุดนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เป็นปีที่เก่งพอๆกับปี ยี่สิบ ที วาย เลยนะ แถมยัง Full Team Color ได้อีก น่าเล่นมากๆ เรื่องลูกกลางอากาศ Van Dijk ปีนี้ก็ยัง top form นะ Van Dijk เป็นอะไรที่ทีมผมขาดไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันวิ่งไว เกมรับก็ดีแน่น แล้วก็โหม่งบอลดี เป็นอะไรที่ครบเครื่องมากสำหรับเกมรับ ตรงจุดนี้ผมว่าไม่มีอะไรต้องพูดมากนะสำหรับ Van Dijk เพราะว่ามันเก่งทุกปีจริงๆ ขนาดปี สิบเก้า ยู ซี แอล มันยังเก่งเลย แล้วนี่ ปี MC มีค่าพลังที่ดีกว่าคนละเรื่องเลย Van Dijk ปีนี้คือวิ่งไวจัดๆหลายๆเกมเนี่ย เพราะว่ามันวิ่งตามทัน ทำให้ป้องกันการเสียประตูจังหวะแบบนี้ได้บ่อยมาก Van Dijk เป็นนักเตะที่มีสรีระที่ค่อนข้างสูงใหญ่และมีความคล่องตัวสูง ทำให้เป็นอะไรที่หาตัวมาทดแทนได้ยากนะ สำหรับกองหลังที่ดีๆแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Van Dijk ปี MC บวกห้า จัดเป็นปีท็อปอีกปีหนึ่งที่น่าเล่นมากๆ ก็ต้องขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ